รายการค้าวันที่ 25 มกราคม 59 จ่ายหนี้ให้บริษัท Perfumebynongcake สำหรับ INVOICE ตามใบวางบิลเลขที่อ้างอิง 1160 โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ 4567129 ลงวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ 2559 จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัท เลขที่บัญชี 059-1-54682-1
คุณ ร่วมทุนกับเขา
วันที่ 25 นี้นะคะ เราจะทำการจ่ายเงินให้เจ้าหนี้นะคะ เข้ามาที่โปรแกรม Smartbiz และคลิกที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ กดที่ Workflow จากนั้นเลือกใบเสร็จสินค้า PI ค่ะ
ต้องมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ข้างหลังแน่
ระบบจะขึ้นว่าใบเสร็จรับเงินวงเล็บซื้อ สาขา 0000 สำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร 0001 ใบเสร็จจากเจ้าหนี้ เราจะใช้เล่มนี้นะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นคลิกที่ F3 ค่ะ เพิ่ม เลขที่นะคะ เราจะไม่ใส่ จะมาใส่ในช่องเลขที่อ้างอิงนะคะ ก็คือ 1160
งั้นก็รอให้ถึงตอนนั้นก่อน ค่อยกล่าวโทษเขา ไม่ดีกว่าเหรอ
ถ้ารอให้ถึงวันนั้น
วันที่ 25 นะคะ 25 เดือนมกราคม ปี 59
ตามเขา
ช่องรหัสผู้ขายนะคะ ใส่จุดและ Enter เลือกที่บริษัท Perfumebynongcake ค่ะ แล้วกด Enter ระบบจะถามว่า ชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อเป็นภาษาไทย กด Yes ค่ะ
ผลประโยชน์แอบแฝงในคำพูดของคุณ
ช่องถัดมานะคะ ค้นหาใบวางบิล เปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ
ว่า
มาที่ช่องเลขที่ภายในนะคะ
เราไม่มีความผิด
เราจะใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ จะเห็นได้ว่าใบวางบิลของเรานะคะ จะมี1ใบก็คือเลขที่อ้างอิง 1160 นะคะ เราจะเลือกที่เลขนี้นะคะ แล้วกด Enter ค่ะ จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ ระบบก็จะขึ้นยอดเจ้าหนี้ให้ทั้งหมดนะคะ และรวมยอดเจ้าหนี้ จากนั้นเราจะทำรายการจ่ายเช็คนะคะ
งั้นก็จะให้เรโอนกลับ
มาที่รายการจ่ายค่ะ หน้าช่องชนิดนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ ประเภทของเอกสารนะคะ ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือกที่ CW นะคะ ถอนโดยเช็ค จ่ายเช็คนะคะ กดเลือกแล้วกด Enter ค่ะ เลขที่เช็คนะคะ 4567 129 ค่ะ
เมื่อกี้หนูทำท่า
กด Enter จะเห็นได้ว่าวันที่และวันที่ทำเช็คและวันที่รับจ่ายเช็คนะคะ จะเป็นวันเดียวกัน ก็คือวันที่ 25
แต่นิดนึงนะ
เราจะมาเปลี่ยนในช่องวันที่เช็คนะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็นวันที่
คืนนี้
15 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 59 นะคะ
ว่าต้องเป็นนิกอะเอาหรือวะ ทีนี้
จากนั้นมาที่
ดูแลตัวเอง
สมุดเงินฝากนะคะ เราใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือกที่บัญชีกระแสรายวันของบริษัทนะคะ
คุณนินเปิดน้ำ
แล้วกดเลือกค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ
ใช่ ไม่ใช่น้ำอันนี้ น้ำในห้องน้ำสิ เปิดน้ำใส่หลานฉันหน่อย
จากนั้นกด
ฉันจะลงแช่น้ำ
ดูนะคะว่ายอดเงินที่ชำระนะคะ ตรงกันหรือไม่
ก็มีแต่เราสองคน
61,286 บาท 50 สตางค์ จากนั้นกด
แต่ถ้าคุณเต้
F10 บันทึกได้เลยค่ะ
เนี้ยจะขับรถกลับกรุงเทพไม่ได้นะคะ
ไม่มีปัญหา เพราะว่าฉันไม่คิดที่จะกลับอยู่แล้ว
คุณเต้
ค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะลงบัญชีให้โดยอัตโนมัติ โดยเดบิตเจ้าหนี้การค้าออกนะคะ 61,286 บาท 50 สตางค์ และเครดิตเช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชีนะคะ
สัญญาว่า
61,286 บาท 50 สตางค์ จากนั้นกด F10 บันทึกซ้ำอีกรอบค่ะ ระบบจะถามว่าพิมพ์หรือไม่กด No ค่ะ เมื่อทำการบันทึกเสร็จแล้วนะคะ กด Escape ออกได้เลยค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ เราจะไม่ทำการบันทึกต่อนะคะ กด Escape ออกค่ะ แล้วกด Cancel ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการจ่ายชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้นะคะ ในรายการค้าวันที่ 25 มกราคม